อยากได้รถมือสองดีๆสักคันขอผ่อนแบบถูกๆหน่อยเป็นรถบ้านแท้จะดีมาก
ขอ ถ้า
รถต้องสวยต้องดีด้วยนะ
มาดูทางนี้เลยค่ะพี่
ภูมิใจนำเสนอสุดๆ Nissan Tiida หนึ่งจุดแปด G เพียง
ผ่อน
สามพัน กว่าบาทเท่านั้น รถบ้านแท้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงมีประกันภัยชั้นหนึ่ง
คันนี้มีท่านครบหมดทุกอย่าง
มาเริ่มดูรอบคันกันเลย เริ่มจากด้านท้ายก่อนเลย รุ่นนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ของ Tiida เลยครับ เป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วระยะกันชนท้าย
เซ็นเซอร์กะ
สอง จุดกรหลังฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะ ไฟท้ายเป็น Minor Change แล้วโฉมสุดท้ายเลย เริ่มจากที่เก็บของด้านหลังก่อนเลยครับ เก็บของได้เยอะกระเป๋าเดินทาง สามสี่ ใบใส่ได้สบายเลยนะมากเลย
กว้าง
มีแผ่นปิดสัมภาระหลังให้ด้วย ถ้าจะกว้างขนาดนี้อย่าว่าแต่ใส่ของเลยลงไปนอนก็ยังได้ ว่าแล้วก็ไม่รอช้ามาดูภายในกันต่อเลย ไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยนะ เบาะนั่งสบายมากประมาณว่านั่งโซฟาอยู่บ้านได้เลย มาดูด้านหลังกันต่อดีกว่า ข้างหลังก็นั่งสบายนิ่มไม่แพ้ข้างหน้าเลยนะแขนกลางด้วยที่ใส่แก้วน้ำด้วยเวลาเดินทางไกลสะดวกสบายมากเลยเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้นะสามารถสไลด์หน้าหลังได้ด้วยเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังอะไรที่คิดว่าจะใส่ไม่ได้ลองเลื่อนเบาะดูก่อน
พัก จุด เบาะ หลัง
อาจจะใส่ได้ก็ได้นะ คันนี้แหละครับของแท้ที่ชอบบอกกันว่าเบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งเพราะว่ามีแต่คนนอนเพราะมันปรับเอนได้ และคิดดูสิครับท่านผู้ชมเบาะมันนุ่มมากๆใครได้นั่งก็รับรองหลับยาวๆเลย
ใคร
แต่คนขับอย่าหลับนะ สไลด์ได้เอนได้แล้วพับก็ได้ด้วย รถอเนกประสงค์จริงเหมาะสำหรับทุกการใช้งานเลย ดูภายในกันไปแล้วดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า รถเดิมๆน็อตไม่ถอดขยับเลยเครื่องดีตามปีรถพร้อมใช้งานเลยเช็คของเหลวให้ใหม่หมดแล้วครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศต่างๆเปลี่ยนใหม่ให้หมดเรียบร้อยแล้วรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยสวยๆเลยครับ
ครับ ตัว โอเคต่อไปไปลองสตาร์ทเครื่องกันดูดีกว่า
เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตรแท้นะครับ อย่างที่บอกไปคันนี้รุ่นท็อปแล้วมีแอร์อัตโนมัติให้ด้วยนะกดปุ่มปุ่มเดียวปรับอุณหภูมิให้เรียบร้อยเลย
กด
พวงมาลัยก็มี multifunction ปรับเครื่องเสียงได้ด้วย คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า กระจกประตูทั้งสี่บานก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะ สะดวกมากเลย ภายในทั้งสวยทั้งสะอาด คอนโซลสภาพดีไม่มีแตกกรอบหักเสียหายเลย ช่องแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ ตัวเบาะสวยๆนิ่มๆเดิมจากโรงงานเลยนะครับ
เบาะหนัง
ยังไม่มีการเปลี่ยนเลย สวยๆ แบบนี้เลยครับ ผ้าหลังคาสะอาดเอี่ยมมากๆเลย กล่องใส่แว่นตาไม่มีชำรุดเลยนะ ใช้งานได้ปกติเลยครับ กล่องเก็บของได้บนวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ ยังไม่มีแตกหักเลย เครื่องเสียงอยากให้ลองฟังกันดู เสียงดีเพราะว่าตัวท็อปเขามีลำโพงเพิ่มเติมมาให้ทั้งเสา A และเสา B เลย รถสวยออปชั่นเต็มผ่อนแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นดูคันนี้เลยครับ
ลองมาดู
รับรองไม่ผิดหวัง ที่วางแก้วน้ำก็มีให้ด้วยนะ เท้าแขนกลางก็มีให้ด้วย สะดวกสบายสุดๆเลย สวยและดีอย่างนี้เสนอขายราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อนสบาย สามพัน กว่าบาท ออกรถ สองพัน บาทเท่านั้นครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดรีวิวให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ